จิ้มได้จิ้มเลยนะคะ ตุนได้ตุนเลยนะพี่นะ เลือกลายได้ไหมคะ ถ้างานเป็นเซตพี่พี่จ๋าไม่สามารถเลือกสีเลือกลายได้ แต่ถ้าอยากเลือกสีเลือกลายมีตะกร้าอยู่นะคะ สั่งแล้วยี่สิบผืนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สั่งวันนี้นะพี่นะ จะส่งให้วันพรุ่งนี้นะคะ ทุกออเดอร์เลย งานเลือกสีเลือกลายนะคะ จะอยู่ในตะกร้านี้เลย จะอยู่ในตะกร้าตั้งแต่ตะกร้าห้าสิบเอ็ดจนไปถึงห้าสิบสี่ ห้าสิบเอ็ดจนไปถึงห้าสิบสี่สามารถเลือกสีสามารถเลือกลายได้นะคะ ซักสีตกเอ่อซัก ซักสีตกไหมไม่ตกค่ะคุณแม่คะใครที่ซักผ้าด้วยมือหรือว่าซักด้วยเครื่องนะพี่นะใครที่ซักด้วยมือสามารถขยี้ไปได้เลยสีไม่หลุดสีไม่ลอกไม่เป็นจุดเป็นด่างใครที่ซักด้วยเครื่องก็ผ้าไม่ยืดสีไม่ตกค่ะ เก็บไว้ได้นานสีไม่ซีดนะ จิ้มได้จิ้มเลยนะคะคุณแม่คะตุนได้ตุนเลยนะพี่นะจิ้มได้จิ้มตุนได้ตุนคูปองของเรานะคะมีจำนวนจำกัดพี่พี่คะคูปองของเรานะคะมีจำนวนจำกัดคุณพี่รีบกดคุณแม่รีบจิ้มนะคะคุณพี่รีบกดรีบจิ้มนะเซตนี้นะคะราคานี้พี่พี่จ๋ามีจำนวนจำกัด เซตนี้นะคะราคานี้นะพี่นะมีจำนวนจำกัดค่ะกดกันเข้ามาได้เลยแม่แม่รีบกดรีบตุนนะคะ คูปองมีจำนวนจำกัดพี่พี่คะคุณแม่คุณพี่ท่านใดที่สนใจนะคะสามารถกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยสั่งไปไม่ผิดหวัง สั่งไปไม่เสียได้ตังค์คุณแม่คะกด กด
ผมแจ้งตรงๆเลยนะตะกร้าเบอร์สองที่เป็นผ้าถุงไซส์ใหญ่นะครับผมที่เป็นไซส์ใหญ่หน้ากว้างพิเศษนะไซส์คนอ้วนนะนะลายผ้าตะกร้าเบอร์สองจะไม่เหมือนกับตะกร้าเบอร์อื่นๆนะครับสมมุติว่าก่อนหน้านี้นะครับพี่ๆอาจจะเคยซื้อผ้าถุงหน้ากว้างสองเมตรปกตินะครับที่อาจจะเคยซื้อกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่เป็นหน้ากว้างปกติสองเมตรทั่วไปเนาะคุณพี่ คุณพี่จะจำได้ว่าลายผ้าแบบนี้คุณพี่จะไม่เคยได้ไปแน่นอนนะครับเพราะว่าลายผ้าลายนี้นะครับคุณพี่ครับลายผ้าทุกผืนที่ผมโชว์ให้ดูนะที่เป็นงานตะกร้าเบอร์สองเนี่ยลายผ้ากลุ่มนี้นะครับจะเป็นลายผ้าที่ทางโรงงานผ้าถุงเนี่ยเขาผลิตออกมาสำหรับงานไซส์ใหญ่เท่านั้นนะครับลายอาจจะเรียกว่าลายแปลกๆลายสวยๆแบบนี้จะไม่มีคละไปในตะกร้าเบอร์อื่นแน่นอนนะครับคุณพี่ครับเพราะว่าลายพิเศษโรงงานเขาจะพิมพ์ให้แค่เฉพาะตะกร้าเบอร์สองนะครับผลิตให้พิมพ์ให้แค่เฉพาะตะกร้าเบอร์สอง
ใครจะกดงานตะกร้าไหนกดมาได้เลยนะคะพี่สิบผืน
เก้าบาทตัวนี้เป็นลายไทยแบบดั้งเดิมนะคะแม่ๆนะใครชอบลายไทยแบบดั้งเดิมสิบผืนไปฝากคุณแม่คุณยายจ่ายเพียงสองร้อยเก้าบาทสวยทุกผืนสวยทุกสีนะคะชอบลายตะกร้าไหนกดสั่งซื้อได้เลยนะคะไม่ต้องลังเลกดให้ทันตัวนี้ไวค่ะแม่แม่จ๋านะคะยืนยันด้วยให้เสร็จเลยนะคะ ชอบตะกร้าไหนจิ้มได้จิ้มกดได้กดเลยนะคะแม่จ๋านะคะเอาไปเลยค่ะสิบผืนวันนี้สองร้อยเก้าบาท สองร้อยเก้าบาทค่ะตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดตอนนี้คืองานสิบผืนนะคะลูกค้าจ๋าเนาะสิบผืนยกเซ็ตค่าสี่ค่าไลน์นะคะสองร้อยเก้าบาทส่งฟรีค่ะใครจะตุนรีบตุนนี่ค่ะใครอยากได้หลายเซตนะคะกดบวกเพิ่มจำนวนเข้าไปด้วยค่ะหน้าคำสั่งซื้อจะมีตัวเลขหนึ่งบวกนะคะถ้าจะเอาสองเซตสามเซตก็บวกเพิ่มจำนวนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ หนึ่งเซตก็จะมีสิบผืนนะคะ ยกมัดไปมัดนึงก็จะมีสิบผืนค่ะนะคะ ตอนนี้จ่ายเพียงสองร้อยเก้าบาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าเนาะลายไทยแบบดั้งเดิมใครชอบตะกร้าไหนจิ้มได้เลยนะคะตะกร้าที่แม่ค้าปักหมุดตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋านะสองร้อยเก้าบาทค่ะนะคะถ้าชอบก็กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจงานตะกร้าอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าปักหมุดให้รีบกดรีบตัวในค่ะพี่พี่จ๋านะคะ ถ้าคูปองหมดราคาเปลี่ยนเนาะนะคะนะคะ สนใจงานตะกร้าไหนจิ้มได้เลยนะคะสองร้อยเก้าบาทค่ะนะคะ ตอนนี้นะ สิบผืนอยู่ที่สองร้อยเก้าบาท กดในตะกร้าได้เลยนะคะเอาไปฝากคุณแม่คุณยายหรือว่าจะซื้อไปทำเกรดต่อคุ้มเกินคุ้มค่ะนะคะ นะคะ ได้ไปทั้งหมดสิบผืนเฉลี่ยต่อผืนก็ผืนละยี่สิบบาทค่ะนะคะ กดได้เลยค่ะ ใครอยากได้หลายเซตก็บวกเพิ่มจำนวนเข้าไปได้เลยนะคะนะคะ จะมีตัวเลขหนึ่งบวกหน้าคำสั่งซื้อนะคะ ถ้าจะเอาสองเซตก็บวกเพิ่มเป็นเลขสองนะคะบวกบวกเพิ่มไปตามจำนวนได้เลยค่ะนะคะสองร้อยสี่บาทจ้าพี่ๆจ๋าแม่แม่กดได้เลยนะคะ ในตะกร้าที่ปักหมุดตอนนี้เป็นลายไทยแบบดั้งเดิมค่ะสิบผืนนะคะ